ในแง่ของการทำงานกับทหารเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ แล้วก็ทหารยืนยันว่าพร้อม อยู่ภายใต้การนำของท่านนายกนะครับ
เรื่องรัฐประหารได้ให้คำมั่นไหมครับว่าจะไม่ทำ
ให้คำมั่นว่าไม่มีแน่นอน ทางท่านแม่ทัพบกผู้บัญชาการสูงสุดนะครับทางผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็อยู่พร้อมนะครับแต่ว่าทางกองทัพเรือเนี่ยกับทางกองทัพอากาศเนี่ยท่านอยู่ต่างประเทศท่านก็เลยให้เสนาธิการให้อะไรมานะครับเพราะฉะนั้น ในแง่ของการทำงานกับทหารเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้พูดกันชัดเจนนะครับว่ามองยังไงประเมินยังไงอะไรทุกอย่างนะครับ ขณะนี้มันก็มีเรื่องเรื่อง หลายๆอย่างในประเทศกัมพูชาที่ที่เราต้องคำนึงถึงชีวิต หรืออะไรต่างๆของของของคนไทยเราทั้งหมดนะครับก็ก็คิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้เคยได้ตกลงกันแล้วว่า พร้อมที่จะทำอะไรกันตาม ตาม ขั้นตอนนะครับแล้วก็ได้เตรียมมาตรการทั้งหมดแล้วแล้วรัฐบาลก็ประกาศชัดเจนยืนยันแล้วว่าเราจะ support เต็มที่เอาเพราะสิ่งที่ทหารมองตอนนี้คือไม่ได้ไม่ได้ห่วงใยเลยในประเทศภายในประเทศแต่ห่วงใยเรื่องของถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ นะครับข้างนอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ สำคัญที่สุดก็คือต้องร่วมมือกันในประเทศให้แข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็ท่านไม่ได้ห่วงทั้งเรื่องการเมืองเลยนะครับไม่ก็ได้คุยกันแล้วว่าก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองคุยกันไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ทหารยืนยันว่าพร้อม อยู่ภายใต้การนำของท่านนายกนะครับเพื่ออยู่ในการดำเนินการชีวิตตามปกติแต่ว่าสิ่งที่กำลังยึดถือกันตอนนี้ที่สำคัญซึ่งพูดตรงกันก็คือเรื่องภัยของ ประเทศที่จะมาจากภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ สิ่งที่ได้นายกได้ความมั่นใจไปแล้วว่ายังไงก็ตามเรื่องของ ภัยคุกคามภายนอกหรือเรื่องลุกล้ำการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเนี่ยยอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้และพร้อมสนับสนุนกองทัพทุกวิถีทางนะครับถ้ามีอะไรได้นะครับแล้วก็ขณะนี้เพียงแต่รอขั้นตอนต่างๆขึ้นก็วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยขั้นตอนทาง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 การเมืองทางทาง กระทรวงต่างประเทศนะครับก็คือได้เรียกทูตมาแล้วก็จะประนาม ไปมันก็จะมันก็จะมีขั้นตอนมันอีกก็จากเราไปหาหนัก ก็ผมคิดว่าเราก็ประคองยืนยันจุดยืนเราให้นานาประเทศได้เข้าใจชัดเจนว่าเรายึดมั่นในสันติวิธีและเราไม่ใช่เป็นผู้เริ่มก่อนและเราพยายามที่จะประคองไปตามขั้นตอนแล้วก็ มีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะแสดงไปตามสถานการณ์ที่เหมาะสมของรัฐบาล
เรื่องรัฐประหารได้ให้คำมั่นไหมครับว่าจะไม่ทำ
ให้คำมั่นว่าไม่มีแน่นอนมันว่าเรื่องนี้มันเลยไปแล้วมันเกินเลยไปแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ